โอ้เหรอจ๊ะ
จริตตะป้อคือขำมาก เมื่อคืนตะป้อแป้สุดมากเลิศมาก แต่ว่าที่คอนเสิร์ตเขาก็สุดยอดนะทุกคนที่เขาพึ่งน้อยตัวหนึ่งนี้อ่ะ
โอ้ที่คอนเสิร์ตฉันไม่มีบทเลยเธอทำร้ายพวกฉันมากเลย
เหรอเธอไม่มีบทเธอก็เล่นให้มีบทได้เธอก็คือ the best นะตะป้อจริงๆ
โอ้ให้แต่ฉันพี่เดินตามผมอย่างเดียวคำเดียวรู้เรื่องกู
เมื่อคืนเขาประกาศว่าเติ้ลคือลูกคนเล็กของพี่ป้อกับแม่เตือน
<laughs> น้าออด
เอาล่ะ
น้าออดไงสอนรัก
อยู่ดีๆก็มีลูกซะแล้ว สวยที่สุดในงานค่ะตาป้อ น้องกิฟประจำกับบ้านบารมีไหมคะ ตอนนี้น้องกิฟไม่ได้ประจำกับใครนะคะ แต่ว่าคืองานป้าเขาก็จะส่งมาให้ตลอดก็เหมือนประจำนั่นแหละ ป้าเขาจะส่งมา
อืม
list งานมาให้ตลอดส่งมาก่อนหนูรับให้ก่อนหนูก็คือไปก่อนค่ะ แต่ตอนนี้รับบ้านบารมีก่อนทั้งหมด ก็คือได้ไป
อืม
ส่วนงานที่ไหนก็ไม่ชนกับบ้านบารมีหนูก็รับ
เตือนน้อง
แต่ถ้าเกิดบ้านบารมีเข้าหนูก็คืนไม่ได้ค่ะ ก็รับไปแล้ว จริงแต่ป้อเล่นเก่ง พี่ป้อเปิดตัวลูกแล้วน้องกิฟต์เขาเปิดตัวลูกเขาแล้วเมื่อคืนพ่อสอนรักประกาศเติ้ลไปว่าป้อแป้กับแม่เตือน <laughs> ดีแล้วพี่ป้อแกจะได้มีลูกพอแกแก่ตัวไปแกจะได้มีคนดูแล ไม่ดีหรือไง
ยากมันจะมาดูแลหรือมันจะมาล้างผลาญ
พี่ก็ต้องคิดในมุมดีๆว่าแก่ตัวแล้วเรามีลูกแล้วเราก็ต้องมีคนดูแล
เตือนลูกพ่อ
กิฟร้องเพลงเพราะมากทุกคนบอกกิฟร้องเพลงเพราะมากกิฟไปย้อนดูตัวเองนี่กิฟร้องเหมือนคนร้องเพลงไม่รู้เรื่อง ไอ้คนร้องเพลงไม่รู้เรื่องอ่ะจริงๆ
พี่เติ้ลเก่งกว่าพี่ป้อเพราะว่าพี่ป้อเป็นคนไม่ค่อยมีความมั่นใจความมั่นใจพี่ป้อน้อยแต่พี่เติ้ลเขาเก่งขนาดพี่ป้ออายุเท่าพี่เติ้ลนะพี่ป้อยังไม่มั่นใจเท่าพี่เติ้ลเลย
เติ้ลมันอะเติ้ลข้อดีของมันเลยนะมันปากไว เติ้ลมันปากไวมันหัวไวเติ้ลอะ
อืม
ดูรู้จักมันมานานมากหลายปีมากเลยเติ้ลอะแล้วก็ห่างกันไปนี่แหละมีมาเจอ
อืม อืม
ที่เจอกันนานเลยก็คืองานพี่แนทนี่แหละ กิฟร้องเพอจริง ฮามากความจริงปรากฏว่าพี่เติ้ลคือลูกตะป้อกับแม่เตือน <laughs> ก็นี่ไงทุกคนเนี่ยก็ดีกับเขาด้วยดีใจกับเขาด้วยเพราะว่าเขาจะได้มีลูกแล้วพอเขาแก่ตัวขึ้นไปแล้วเขาจะได้มีคนดูแล <laughs> เราจะได้มีคนดูแลไง พี่ป้อเขาบอกว่ามันจะมาดูแลหรือว่าจะมาล้างผ่านมันไม่ล้างผ่านหรอก
พี่ป้อโลกส่วนตัวสูงขออยู่คนเดียว
เอาทุกคนได้ยินแล้วนะเขาไม่อยากมีลูกเขาเป็นคนโลกส่วนตัวสูง พี่ป้อนี่เขาพอไปงานโรงลิเกแล้วเขาก็ไม่คุยกับใครนะเขาก็นั่งมุมเดียวของเขา แต่งหน้าเสร็จก็ขึ้นมาแม่เตือนว่ายังไงบ้างตาป้อ
<laughs> เมื่อคืนแม่
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
แม่กลับก่อนไม่หวัดดีแม่เลย
สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ทุกคนรักพี่ป้อเถอะ พี่ป้อเขานิสัยดีจริงๆเขาน่ารัก
ไอ้เต้นมันจะเป็นเขยโคราชนางลู่แม่เมื่อวานนี้มันจะไปชอบนางเอกอีกคนนี่แกไอ้หาฟัดนี่
ไออายเหรอ ชอบอายเหรอ
เออน้องอายเดี๋ยว
ชอบน้องอายใช่ไหม โอ้ยแต่น้องอายเขาน่ารัก แต่นางลิเกโคราชเขาสวยๆทั้งนั้นน่ะ
ไม่จริงอ่ะนาง
ทำไม
ราชบุรีสวยกว่า
เหรอ
พี่ป้ออยู่โคราชพี่ป้อชอบนางลิเกโคราชมีสวยคนเดียวในชีวิตพี่ป้อ
เมื่อวันที่ 9กิฟเก่งมาก ขอบคุณค่ะ ใครอ่ะ ใคร
เป็นเมียเพื่อนพี่ป้อเมาะเล่นลิเกไม่ค่อยเก่งหรอกแต่แม่งสวยอย่างกับนางแบบเลยนาง
ใครอ่ะ ค่ะพี่คุณชาย
เขาชื่อน้องอายเหมือนกันนี่แหละน้องชื่อน้องอายเหมือนกัน แต่นางแบบเป็นแฟนเพื่อนพี่ใช่เป็นลิเกโคราชนี่แหละแต่ไม่ค่อยได้เล่นลิเกเลี้ยงแต่ลูก
ลิเกโคราชเหรอ เอา เลี้ยงลูก
แต่นางสวยเวอร์เลยสวยจนตอนนั้นพี่ป้อทำสบู่เอานางมาเป็นพรีเซนเตอร์ดิ
จริงเหรอ
<laughs> เออ
แสดงว่าเราอะชอบเขาจริงๆ เราไม่ได้แบบว่าเป็นพรีเซนเตอร์เราชอบเขาจริงๆ เราก็อยากแบบว่า เราก็คลั่งไคล้เขาจริงๆ แล้วงั้นน่ะ ถ้าเรา
ไม่ใช่ เขาสวยในแบบในแบบสายตาเราไงแต่ไม่ได้สวยในแบบใจเรา
น้องเติ้ล น้องเติ้ลงอแงเมื่อคืนบอกว่าน้องอายมีแฟนแล้ว
<laughs>
น้องกิฟคนที่ไหนคะ น้องกิฟเดิมทีแล้วหนูเป็นคนบ้านโป่งราชบุรีค่ะ หนูก็ตอนนี้หนูย้ายมาอยู่นครปฐมค่ะ กฤษดาเกี้ยวพี่อายมีเลิกลากยายนุ่นก็มา ไอตอนที่จะเกี้ยวพอดี อ๋อ อ๋อเขาเลิกลากเหรอเห็นอยู่แหละ เห็นอยู่ สวัสดีพี่ดีๆนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะคะโห
ก็ตอนแรกพี่ป้อไปเล่นกับลุงฟ้าวันแรกอ่ะ พี่ป้อยังงงโอ้ยสมคำล่ำลือจริง
ทำคำล่ำลือว่า
ๆนางราชบุรีมีแต่งาม
เอ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้น
ๆคือแบบโอ้โห ของแท้
บอกว่า แต่นางโคราชแต่นางโคราชก็สวยๆเยอะนะแต่ส่วนมากก็เสียงดี
อืม
นางโคราชเนี่ยเสียงดีเยอะ
เป็นอะไรก็ได้แต่ห้ามเป็นคนหยิ่ง
ใช่ ทุกวันนี้หนูนะแทบจะบ้าอยู่แล้วทุกคนเจอใครก็หัวเราะเจอใครก็ขำเอาจริงๆนะทุกคนเนี่ยบางแต่ว่าบางคนก็มีพี่ป้อบางคนก็แบบว่ากิฟแบบตัวกิฟที่ว่าพอคือลงลิเกใช่ไหมไม่ค่อยคุยกับใครแต่ว่าก็คือไม่ได้ยิ่งนะไม่ได้ยิ่งแต่ว่าคือคิดว่าไปทำหน้าไปทำงานก็คือว่าคือใครคุยกับหนูก็คือคุยเข้าใจปะแต่ว่าถ้าคนรู้จริงๆว่าสนิทกับหนูเงี้ยคือก็ไม่อยากสนิทด้วยหรอกจริงๆพูดมาก
ใช่ บางทีเราก็อยากเฮฮาปาร์ตี้อย่างเงี้ยก็เกรงใจมันไม่ใช่บ้านเราไงนะ
ไม่ก็คือแบบว่าคุยได้สามารถคุยได้หมดแหละคุยได้หมดเลยหนูไม่ยิงยโสห่างกับใครทั้งนั้น หนูไม่ยิงยโสห่างกับใครทั้งนั้นจริงๆอันนี้หนูพูดจริงนะ งามจริงเก่งทั้งคู่ค่ะขอบคุณค่ะสวยทุกคนจริง วันไหนที่พี่ป้อมา พี่เติ้ลเหงามา
ไอ้บอกโคราชผิวขาว
อะไรนะ
มีคนยายกุ๊กไก่ยกนิ้วบอกคนโคราชผิวขาว
ใช่ กิฟไม่หยิ่งนะใช่
โคราชดีนะขาวโบ๊ะ
กิฟฟังไปฟังมาคล้ายๆดำดงนะน่ารัก <laughs> หูยอย่าไปเทียบกับเขาเลยค่ะพี่นุ่นเขา น่ารัก
ครับนุ่นอายผมดีแล้ว
เป็นเด็กน่ารักเป็นเด็กที่สติไม่ค่อยดีด้วยค่ะ หนูเป็นเด็กที่สติไม่ค่อยดีด้วยความไม่สนิทใช่ บางคนก็แบบว่า บางคนก็คือไม่
เขาบอกว่าพี่ป้อน่ะจะพูดทันน้องกิฟกี่โมง
หนูพูดไม่ค่อยเก่งค่ะทุกคนเนี่ยตั้งแต่ขึ้นไลฟ์มาพี่ป้อพูดอย่างเดียวเลย หนูบอกว่า บางคนนะที่เขาไม่รู้จักใช่ไหมเขาก็หาว่ากิฟไปกิฟไปยิงยิงไม่ค่อยคุยด้วยนะหนูบอกว่ามึงเรามาสนิทกับฉันก่อนแล้วค่อยบอกว่าฉันยิง
อืม
ใช่ป่ะเธอลองมาสนิทกับฉันก่อนแล้วค่อยมาพูดว่าแล้วค่อยมาตัดสินใจอะไรเงี้ย
มันมีวิธีไงยิ้มแล้วหวัดดีหมดแม่งทุกคนน่ะไม่สนหรอก
จริง ลิเกเสียงดีร้องเก่งทั้งคู่ทุกคนน้องไอใช่น้องไอเขาเสียงดีอยู่แล้วค่ะ กิฟดูแถวไหนนครปฐม <laughs> หายใจทางไหนคะหายใจทางรูค่ะ หายใจทางรู รูจมูก กดหัวใจให้จนนิ้วล็อกขอบคุณค่ะ
พี่ป้อพูดสามคำที่เหลือพี่กิฟพูดแทนค่ะ
กิฟอยู่แถว เซ็นทรัลค่ะ พี่กิฟมีด้อมยังคะ มีแล้วนะ ด้อมพี่กิฟพิมพ์ว่าน้องกิฟนางไรหน้าหวานนะคะ พิมพ์ได้เลย ตอนก้มหน้าคล้ายๆน้องนุ่นโอ้ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นหลานครับเป็นหลานไม่ขวัญ
เมื่อคืน เข้าของตะป้อไปแล้ว ทุกคนนะหนูมีคลิปจะแกล้งพี่นุ่นด้วยนะแต่หนูไม่ลงหรอกเพราะหนูรักเขาไงหนูไม่ลงหนูไม่ทำร้ายเขา หนูรักเขา
ทำไมอ่ะ
เขานี่ไงเขาไม่เอาไม่เอาไม่พูดไม่พูด พี่ลิน FC จากลาวค่ะ พี่กิฟพี่ป้ออุ้ยขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ฉันจะไปตัดผมพรุ่งนี้แล้วนะ
โกนเลยพี่ป้อโกนช่วยหนู skinhead
โอ้โหนางที่พี่โกน นะ
skinhead อ่ะเนอะ skinhead เลย
แล้วชุดจะมาเยอะกระเป๋านะ
ตอนนี้มีเยอะจ้าเห็นนิ่งๆ แต่ที่จริงแล้วตลกจบยากเลิกคุยใช่ โถคุยกับ กิฟน่ะไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกบางทีก็ฟังไม่ทัน ขายข้าวกล่องกล่องละ60 บาทนะทุกคนทุกคนมาช่วยกันอุดหนุนนะงานวันที่17 นะคะ
นุ่นด้วย
พูดซะอยากดูเลย พูดซะอยากมันไม่ใช่คลิปอะไรเสียหายหรอกค่ะมันเป็นคลิปน่ารักน่ารักเฉยๆหนูชอบแกล้งเขาอยู่บนโรงลิเกอะ แต่ป้อพูดไม่ทันน้องกิฟเลยหนูกลัวเขาเสียงแห้งไงทุกคนเมื่อคืนเขาเล่นลิเกมาดึกดื่นแล้วไงก็เลยพูดกับ <laughs> เป็นห่วงเขาสุขภาพเขาแต่ป้อแกหล่อเด้ใช่อุ้ยมันงานที่เขาใส่ชุดสูทที่เขาหล่อมากเลยนะ
อ๋ออย่าง
พี่ป้อหนูจะบอกว่า สวัสดีแม่เบนแม่เบนมาแล้ว แม่เบนวันที่17ไปไหมครับ วันที่งานคอนเสิร์ตอ่ะพี่ป้อแกไปแต่งหน้าที่ไหน
ขอบคุณครับ ก็แต่งกับพวกพี่แนทพี่นุ้งไง
<coughs> ข้างบนห้องเลย
ไม่ข้างล่างไงคะ
อ้าวเหรอ ก็มีเติ้ลมันบอกว่าเนี่ยคอยดูดิเดี๋ยวพี่ป้อต้องหล่อมากแน่ๆเลยอะต้องหล่อมากแน่ๆเลยเพราะพี่ป้อมันไม่เคยแต่งหน้าเอาจริงๆมาถามเติ้ลดิเดี๋ยวนี้พูดจริงนะเติ้ลพี่ป้อไม่เคยแต่งหน้าแต่พี่ป้อหล่อจริงทุกคนเขาหล่อจริงพูดจริง เอาให้แฟนดูยังบอกว่าตาป้อหล่อเลยเขาหล่อจริงทุกคนแม่ทับเรามาแล้วใช่แม่เบนมาแล้ว แม่โถแม่ไม่มาแม่พลาดแล้ว
ไม่ฉันเป็นผู้ฟังที่ดีไง
หนูก็เป็นผู้ฟังที่ดีนะพอเขาเกิดดราม่าหนูก็เป็นผู้ฟังที่ดีเหมือนกัน <laughs> พอเขามาถามอะไรนะน้องกิฟรู้เรื่องยังทุกคนไม่ต้องมาถามนะเพราะหนูไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยกะเพราสักอย่างหนึ่งอันนี้พูดจริง น้องกิฟขายอะไรบ้างคะน้องกิฟขายข้าวอย่างเดียวค่ะเพราะว่า
ขอบคุณครับ เอ้ยอย่าลืมข้าวฉันนะยายกิฟแกห้ามลืมข้าวฉันนะ
ขายให้เผื่อว่าพี่ๆห่วงศิลปิน อะไรนะ
อย่าลืมข้าวฉันนะฉันชอบกินนะแล้วไปเก็บตังค์กับคนที่จะซื้อให้ฉันเด้อ
อ่ะทุกคนเฮ้ยพี่ป้อเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวหนูทำให้พี่ป้อแต่ว่าใครที่จะสั่งให้พี่ป้อก็ต้องจ่ายตังค์เองกัน
ว่า อืม แล้วใครไม่สั่งนะก็
ใช่ทุกคนเนี่ยพี่เก๋พูดถูกนะเขาบอกว่าจะไปให้นักกิฟเรื่องตัวเองยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยอันนี้พูดจริง กิฟ พูดไม่ทันตะป้อเลยน่าสงสาร แม่ทับว่างแล้ว แม่เบนทำงานนะวันที่17แต่แม่เบนไม่ได้มาเลยอะ
เสียดายอยุธยาไม่ดูไม่เกิดถึงจุด
โอ้ยมีแล้วนะคะพี่ลักกี้มนดวงเดือนเดี๋ยวพี่จ่ายให้ตะป้อเอง
อ๋อ โอ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณเดี๋ยวนี้ เอาจะกินแกจะกินข้าวอะไรนะ
ห
หมูตุ๋นเหรอ
มูตุ๋นกระดูกหมูตุ๋นเด้อนางเด้อแล้วก็หาปั่นน้ำส้มให้พี่
โอ้ยเนี่ยมีคนกดแย่งกระจายให้แกเลยนะตะป้อ
จริงดิ
จริงของพี่ป้อเดี๋ยวพี่จ่ายเอง
มันกล่องละจักบาทนาง
ทุกคนนี่เดี๋ยวหนูจะทำให้เขาคนเดียวเลยนะ หมูตุ๋นนะแต่จะทำให้เขาคนเดียว
โอ้
เดี๋ยวต้องซื้อน้ำให้ตะป้อแล้วคุยเสียงแห้งจริงทุกคนไปซื้อน้ำให้ตะป้อหนูเขาคุยเหนื่อย จริงทุกคนนี่ทุกคนอย่าไปมองเลยนะว่าหนูยิงนะจริงหนูไม่ได้ยิงเลยจริงๆใครจะมาสนิทใครจะมารู้จักกับหนูหนูพูดอย่างกับต่อยหอย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณพี่วายอยู่ด้วย
เฮ้ย ช้างสามขวด ช้างสามขวด
ไม่เอาแต่ป้อชอบกินสิ่งที่
ตาป้อนั่งคุยเป็นพักแล้ว พี่ป้อไลฟ์นานแล้วเหรอ
พี่ป้อไลฟ์มาประมาณ ตั้งแต่6 โมงป่ะ
อุ้ย6 โมง2 ชั่วโมงสวัสดีค่ะพี่กุ้งนางสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ
นางอะไรไปกี่โมง
เมื่อคืนตาป้อหามากน้องกิฟใช่หนูได้ดูอยู่แหละแต่หนูดูช่วงแรกพี่ป้อทำไมไลฟ์สดมันตัด สัญญาณไม่ดีแล้ว สัญญาณไม่ดีแล้วเมื่อคืนอะหนูเห็นไลฟ์สดมันขยันตัดเหลือเกิน
สัญญาณไม่ดีสอนรักแกใช้เน็ต499ไปเป็นปีไม่ใช่ใช้เป็นเดือน
ตุนให้เยอะๆให้กินเป็นเดือนเลยจ้าโอเคเลยค่ะพี่
โอนไม่ทันใช่ก็
ทุกคนมาติดเข้ามาติดตาม TikTok หนูได้นะคะ ดูไม่ได้เลยเนี่ย หนูทันดูช่วงแรกแล้วก็ช่วงหลังหน่อยนึง หนูว่ามันดึกแล้วไงก็เลยง่วงนอน
เขาไลฟ์ถึงสว่างเอ้ยถึงไอ้นั่นเลยเหรอจนจบเหรอคะ
ไม่น่าจบไหม จบไม่จบแต่ว่ามันมีช่องหนึ่งมีช่องหนึ่งจากที่เขาไลฟ์แบบแต่หนูจำไม่ได้เขาก็ไลฟ์อยู่แหละมันสัญญาณไม่ค่อยดีไลฟ์ไม่จบ หนูมีเคไอ้หนูจะบอกว่าหนูมีคลิป
แอปแดงเฮียหมู
แบล็กเมย์นุ่นเนตรชนกนะคะ
ไลฟ์รอบสองตีสามกว่า
น่ารัก
ไล่รอบที่สองเขาไปไล่ตีสามกว่า อ๋อเฮียหมูอ๋อของเฮียหมูจบเลยเข้าไปดูของเฮียหมูนะ
อืม เอาเหรอไปดูของพี่หมูเหรอ
อืม
อืม หนูก็ไม่รู้เลยว่าเขาไลฟ์เพจไหนมั่ง
อ๋อดูสลับจากยูทูบ
ของเฮีย ของเฮียหมูดูได้ตลอดโอ้เล่นถึงตี 3
โอเคนางคุยคนเดียวไปก่อนนะเดี๋ยวพี่ป้อต้องไปหาแล้วเวิร์กก็อื่นก่อนเด้อ
ใครอ่ะ
พี่ป้อต้องไป
คืออะไร
PK กับคนอื่นต่อนะ
โอเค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 เดี๋ยวหนูก็จะไปหา
แล้วถ้า
PK มั่ง
โอเคค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะพี่ป้อ17เจอกันบายบายขอบคุณมากมากครับขอบคุณนะคะพี่
บ๊ายบายพี่ปิ๊ โอ๊เคนะพี่
ครับ